ช่วงนี้ไปดูกิจกรรมดีๆคุณผู้ชมที่จะสร้างอาชีพในเรียกว่าชุมชนให้ได้เกิดความยั่งยืนนะคะ ทีทีบี ค่ะส่งมอบโครงการพิมพ์ผ้าพิมพ์ใจด้วยใบไม้ให้กับศูนย์การเรียนรู้ที่ตำบลหาดใหญ่หวังสร้างอาชีพภายในชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ ทางด้านนายณรงค์พรค่ะอดีตปลัดจังหวัดสงขลาเป็นประธานพิธีเปิดส่งมอบโครงการพิมพ์ผ้าพิมพ์ใจด้วยใบไม้ให้กับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลหาดใหญ่นะคะสังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหาดใหญ่และก็สมาชิกชุมชนปลักกริมจังหวัดสงขลาค่ะซึ่งมีนายชัยยุทธแม่นมั่นผู้อำนวยการแขวงงานขายและธุรกิจสินเชื่อรถยนต์เขตหาดใหญ่ในฐานะหัวหน้าโครงการกล่าวรายงานความเป็นมาของโครงการแล้วก็มีนายนพพรจันบูรณ์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารงานขายและเครือข่ายธุรกิจสินเชื่อรถยนต์ ของธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดกล่าวเปิดงานเพื่อจะส่งมอบโดยมีดร.ไพโรจน์ ขเชนทองสุวรรณผู้อำนวยการศูนย์เรียนรู้ระดับหาดใหญ่เป็นตัวแทนรับมอบโครงการนะคะสำหรับโครงการดังกล่าวอาสาสมัคร ทีทีบี เขาเข้าร่วมในการวางแผนพัฒนาอาชีพให้แก่สมาชิกชุมชนค่ะซึ่งก็มีการตั้งกลุ่มเพื่อทำงานฝีมือต่างๆแล้วก็มีความสนใจในการทำผ้าพิมพ์ลายจากใบไม้ธรรมชาติอยู่แล้วด้วยแต่ว่ายังขาดความรู้และกระบวนการที่สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ได้อย่างมีคุณภาพและต่อเนื่องจึงได้จัดหาวิทยากรผู้เชี่ยวชาญค่ะในการทำภาพพิมพ์พฤกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยสงขลามาร่วมให้ความรู้เกี่ยวกับขั้นตอนและก็เทคนิคต่างๆของการทำผ้าย้อมสีจากใบไม้ธรรมชาตินะคะโดยได้นำใบไม้ในพื้นที่มาสร้างสรรค์เป็นลวดลายผ้าที่สวยงามรวมถึงการเรียนรู้เทคนิคการเลือกใบไม้การใช้สีและก็เทคนิคการมัดย้อมเพื่อให้ได้ลวดลายที่ชัดเจนและสวยงามสามารถนำมาจำหน่ายเป็นผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอผ้าเช็ดหน้าและก็พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้มากมายค่ะโดยจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในราคาย่อมเยาผ้าโพกผม79 บาทผ้าเช็ดหน้า129 บาทและผ้าพันคอ299 บาทค่ะนอกจากนี้อาสาสมัคร ทีทีบี ยังได้ช่วยกันพัฒนาปรับแบบโลโก้แล้วก็แนะนำการตั้งราคาการคิดต้นทุนกำไรโดยชุมชนจะได้รับประโยชน์เต็มที่ค่ะก็นับว่าเป็นการสร้างอาชีพภายในชุมชนอย่างยั่งยืนนะคะ ตอนนี้ก็แน่นอนว่าทุกชุมชนก็จะมี ตัวชูโรงไฮไลท์ของตัวเองอย่างชุมชนที่ก็อยากจะบอกว่ามีเรื่องของผ้าที่พิมพ์ลายมาจากใบไม้ธรรมชาติต่อไปถ้าหากว่าใครสนใจก็ลองสามารถไปสืบเสาะหาแล้วก็ไปลองดูผลงานของกลุ่มงานในชุมชนกันได้นะคะ